ตอนนี้เกาก็มาแล้วนะคะ สวัสดีฮานี่เพยชาอ่อนจาชาชาด้วยนะคะ อีกหลายๆคนเนาะทั้ง สามร้อยยี่สิบห้า user ด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะคะสำหรับวันนี้แกวก็ขอเล่นเกม Chaos สวัสดีค่ะ มันแก้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่บริษัทเอเชียซอฟค่ะ ก็จบจากมหาลัยสวนสุนันทาค่ะ ก็ตอนนี้ก็จัดรายการเกี่ยวกับเกมอะค่ะ ก็ช่อง p l a y Saber Game ที วี ค่ะ ก็เป็นคนชุมพรค่ะ ระดับ มันทะลุระดับไปแล้วอะค่ะ หนูคิดว่าหนูหนูเกรียนแบบ แต่เกรียนแบบรู้จักกาลเทศะนะคะ แต่ว่าถ้าหนูในระดับความเกรียนเนี่ยหนูอาจจะเกรียนมากขึ้นไปอีก เพราะว่าหนูต้องสยบเกรียนนะคะ ในการเล่นเกมเนี่ยหนูจะเจอเกรียนวันละหลายพันคน ดังนั้นถ้าหนูรับมือกับความเกรียนไม่ได้ หรือเราไม่สามารถเข้าใจในความเกรียน คุณก็จะอยู่กับเกรียนไม่ได้ การเล่นเกมคุณก็ต้องเกรียน หรือว่าการใช้ชีวิตก็เกรียน แต่ว่าเกรียนแบบ เกรียนแบบรับมือกับเกรียนนะคะ คือหนามยอกต้องเอาหนามบ่งนะคะ หนูก็เลยต้องเกรียนขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเพื่อให้เหนือเกรียนพวกนั้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แกคิดว่าที่เขาแชร์ไปเนี่ยก็อาจจะไปเชื่อมโยงกับ วิธีคิดตรรกะของแต่ละมุมมองการเมือง ซึ่งตรงนี้มุมนี้แกก็เข้าใจนะคะ แล้วก็ อยากให้มุมให้มองในมุมของแกว่าแกไม่ได้ ไม่ได้เน้นของเรื่องการเมืองเลย แต่ว่าเน้นในเรื่องของการใช้ชีวิตของแกมากกว่า <laughs> อันนี้ แกก็รู้สึกว่าแกเล่นการเมืองไม่ได้ค่ะ เพราะแกอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้ เพราะแกรู้สึกว่า ตอนนี้ในสังคมทุกวันนี้คือถ้าฝ่ายหนึ่งทำผิดต่อให้เป็นฝ่ายเรา คุณก็เข้าข้างเขา ทั้งจริงแล้วอ่ะต่อให้คุณอยู่ฝ่ายไหน ฝ่ายคุณทำผิดคุณต้องยอมรับ คือในสังคมทุกวันนี้ขาดการยอมรับความจริง ดังนั้นนะคะ ต่อให้ญาติคุณทำผิดไปฆ่าคน คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะปกป้อง คุณจะต้องทำไปตามกระบวนการที่มันยุติธรรม แล้วก็ที่มีศีลธรรมด้วย เนี่ยค่ะ ที่มาของนมคุณธรรมแก้วนะคะเพราะแก้วรู้สึกว่าเออในสังคมเนี่ย ความซื่อตรงแล้วก็ความยุติธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องมีนะคะเป็นสิ่งจำเป็น ดังนั้นถ้าแกไปอยู่พรรคไหนการเมืองไหนหรือเล่นการเมืองเนี่ยเป็นการยากที่เราจะแบบแบ่งแยกแยกแยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แกก็เลยรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะสมที่จะไปอยู่ฝั่งไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีมาเยอะนะคะสำหรับผู้หญิงที่เขาเข้ามาคอมเมนต์คือ ทำให้ดูผู้หญิงตกต่ำลงบ้างแหละทำไมไม่รักนวลสงวนตัวเลยในสังคมนี้อะไรเงี้ยทั้งจริงแล้วมันเป็นไลฟ์สไตล์ของแกวนะคะคือใครจะไปรู้ว่าอยู่บ้านแกอาจจะเย็บปักถักร้อยกราบคุณแม่หรือว่าแกอาจจะทำตัวดีก็ได้แต่ว่าทางด้านหน้าที่การงานแกอาจจะโชว์นมคือเราไม่รู้หรอกว่าคุณค่าของผู้หญิงเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่การแต่งกายหรือสิ่งที่อยู่ภายนอกคุณค่าของคุณอยู่ที่จิตใจของคุณต่างหากถ้าหากคุณยังคิดโลกแคบหรือมองแกวแค่มุมมุมหนึ่งที่แกวนำเสนอคุณก็จะกลายเป็นผู้หญิงที่ทำให้สังคมเนี่ยตกต่ำ ดังนั้นการที่ว่าแกวเนี่ยจะต้องสะท้อนตัวเองมากกว่าดังนั้นนะคะ ยังไม่มีเลยค่ะพี่ อันนี้เป็นปมด้อยในชีวิตอย่างหนึ่งเลยนะคะ ค่ะ
ทำไมอะไม่น่าเชื่อเลย
จริงๆค่ะเพราะว่ารู้สึกว่า ความคิดที่ความคิดเป็นส่วนหนึ่งก็คือแกวจะคิดว่า คนที่เข้ากับแกวได้จะต้องมีความคิดที่แตกต่างกัน ดังนั้นแกวเจอแต่คนที่คิดตามแกว แกวยังไม่เจอคนที่เขาคิดต่างและกล้าที่จะคิดแล้วก็สวนทางกับแกวค่ะคือที่แกวคุยกับเขาไม่เกินสองเดือนคือเขาจะคอยตามแกวไปตลอดหรือว่าแกวเวลาแกวพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ไม่มีคนคิดแตกต่างแกวคิดว่าการใช้ชีวิตโดยมีคู่ที่เขาคิดแตกต่างหรือคิดที่จะ แย้งกันหรือการใช้เหตุผลตอบโต้กันเนี่ยแกวหายากมากเลยค่ะในชีวิตนี้ ค่ะ ใจเย็นๆนะคะคนเราต้องใจเย็นๆแล้วก็มองหลายๆมุม ไม่ว่าคุณจะมองอยู่ในมุมไหนหรือคุณอาจจะอยู่ฝั่งไหนหรืออะไรก็ตามคุณมองหลายๆมุมลองเปิดรับในมุมมองเขาบ้างหรือคุณมีมุมมองของคุณแลกเปลี่ยนกันบ้างต่อให้คุณมีความคิดเห็นต่างกันคุณก็อยู่ร่วมกันได้ ทำไมคุณเห็นต่างคุณคือศัตรูแล้วทำไมจะต้องไปคิดแค้นถ้าจริงแล้วศัตรูอ่ะมันไม่ใช่คนที่คิดต่างศัตรูคือคุณนั่นแหละที่จะไม่ไม่ยอมรับคนที่คิดต่างค่ะ ก็แกวยังไม่รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากเพราะว่าเกมก็ยังไม่ค่อยมีคนตามมาเล่นในความคิดแกวไม่ได้ภูมิใจตรงที่ว่ามีคนมาชื่นชมนมแกวเยอะหรืออะไรก็ตามแต่ที่แกวภาคภูมิใจก็คือหนึ่งแกวได้ทำงานและทำงานได้อย่างเต็มที่ แล้วก็สามารถนำงานหรือว่านำเงินเนี่ยกลับไป เลี้ยงดูพ่อแม่ได้นั่นคือสิ่งที่ภาคภูมิใจในชีวิตของแกวอะค่ะไม่ว่าใครจะมุมมองว่าในชีวิตของแกวอาจจะน่าอิจฉาดูเหมือนนมใหญ่ไม่ได้ทำด้วยหรืออะไรเงี้ยมันมันไม่ได้จุดประสงค์หลักของแกวที่ทุกวันนี้ก็คือแกวอยากให้คนมองหลายๆมุมแล้วก็มองในมุมต่างและแกวจะทำงานของตัวเองให้เต็มที่อะค่ะ